คือมันตั้งใจฟังกว่าหมู่ แต่บ่เข้าใจเลย จนมาบวชนี่จั่งรู้วิธีการคิด คิดใหม่ แทนที่สิคิดตามที่ฟังไว้อยู่ก็คือเราคิดมา คิดเอาเองทีนี้ลองคิดเบิ่งว่าตัวนี้นี่ถ้าเพิ่นสอนมาแล้วบอกว่าจั่งซี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราลองเอามาบวกลบคูณหารหยังเองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ก็ลองเฮ็ดเบิ่งปึ๊บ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  เอ้า มันก็บ่ได้ยากนี่หว่า เอามาคิดเจ้าของเอง ก็คือที่เพิ่นสอนที่คุณครูสอนออกมามันคือสูตรการคำนวณ มันเป็นสูตรที่เพิ่นมีมาอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมาเฮ็ดสูตรเจ้าของที่บ่ต้องเขียนวิธีทำอิหยังมากมาย เราเขียนแค่วิธีที่มันง่ายที่สุดสำหรับเรา เราสิเข้าใจได้คำตอบขึ้นมา แต่ที่ถ้ามันบ่ตรงตามสูตรเขามันก็บ่ผ่านเดะทีนี้ บ่ได้เขียนตามสูตรเขา
เออ
คำตอบมันถูกแต่ว่าสูตรบ่ถูกทีนี้
อ่า มันเนี่ยเขาลัดวิธีเขา
ฮะ
ลัดวิธี
คือมันบ่รู้สูตรเขาเดะ คือมันคิดเจ้าของเองอะ
มันเลย มันเลยคู่บ่
บ่ มัน สิว่าจั่งใด มันทำความเข้าใจนั่นล่ะ
อืม
ความเข้าใจนี่คือเป็นปัญญา เป็น สิว่าจั่งใดดีวะ เรื่องความจำมันก็เป็นสัญญา เป็นหยังคนคือบ่ค่อยรู้วิธีการเฮ็ดจั่งซี้หลาย เพราะว่าใช้สัญญา
อืม
สิมีคนส่วนน้อยที่สิใช้ปัญญาอีหลี ใช้ความเข้าใจอีหลี อย่างเช่น ไอน์สไตน์พวกนี้ อย่างคือว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ หยังเพิ่นคือค้นพบอิหยังต่างต่างได้ เพิ่นใช้ความเข้าใจ พยายามทำความเข้าใจอิหยังขึ้นมาปึ๊บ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  แต่สำหรับคนส่วนหลายที่ออกมาเพิ่นสิใช้สัญญากัน แล้วก็ใช้ความเข้าใจควบคู่กันไปนำแหน่ แต่ส่วนมากสิมีแต่สัญญา สัญญาคือความจำได้ หมายรู้ ความเข้าใจก็คือปัญญานั่นล่ะ
แล้ว ภาษาอังกฤษนี่เราทำความเข้าใจมันได้จั่งใด
หือ
ทั้งๆที่เราบ่รู้ ภาษาของเขา
มันเกิดจากการอยู่ร่วมกัน ถ้าเราอยู่ชินกับภาษาใดภาษาหนึ่งมันก็สิเว้าออกมาได้ อย่างเช่นภาษาไทยนี่เราอยู่มาตั้งแต่เกิดเราก็รู้เป็นภาษาไทย ภาษาอีสาน ภาษาลาว อิหยังต่างต่าง แต่ว่าถ้าไปอยู่ประเทศอังกฤษปึ๊บ ไปอยู่เป็นปีเป็นปีเป็นปีไปเรื่อยเราก็สิเข้าใจในธรรมเนียมในการปฏิบัติในการเว้าของเขาว่าสิเป็นจั่งใด มันก็รู้ มันคือ มัน บ่รู้ว่ามันเป็นยามใดหั้นนะ มันเป็นไปเลย
การขับรถ ขี่จักรยาน ขับรถยนต์
จักเว้าอิหยัง
ไปสาธุ
เปลืองน้ำมันเบิด
เด้อ